กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูนะคะ สินค้า สินค้ามีแล้วเนาะมาแล้วเนาะมาแล้วนะคะเพราะว่าหมดไปแล้วล็อตหนึ่งนะคะดิฉันก็ตกใจว่าทำไมเซลล์เราขายสินค้าเก่งมากแต่ว่าขายดีจริงๆเพราะลูกค้าซื้อทีเนี่ยสองสามหมื่นเลยนะคุณผู้ชมนะคะมันมีลูกค้าของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าไม่ดีจริงเขาจะไม่มีลูกค้าประจำนะคะตัวนี้ใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ทานได้เพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือสารสกัดจากพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนั่นเองคุณผู้ชมนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องลดไปเลยเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะ เป็นข่าวที่หลายคนก็ตกอกตกใจนะคะสำหรับอดีตพิธีกรชื่อดังนะคะ อย่างพี่ตุ๊กญาณีนะคะพี่ตุ๊กญาณีมีคนไปเยี่ยมพี่ตุ๊กใช่ไหมคะพี่ท็อปดารณีนุชใช่ไหมคะไปเยี่ยมพี่ตุ๊กญาณีนะคะก็มีคนแชร์กันเยอะแยะมากมายสำหรับดาราพิธีกรรุ่นใหญ่นะคะไปเยี่ยมกันแล้วก็มีภาพนี้เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ มีเสียงไหม ไม่มีเสียงใช่ไหมคะ นะคะพี่ตุ๊กญาณีนะคะแกก็บอกว่ายังยังยังบอกอีกทีว่าที่ไม่ได้ไปหาหมอก็คือเราเนี่ยก็แค่ล้มเหมือนเราเล่นกีฬามีบาดแผลอะไรแบบนี้คนรอบข้างก็แนะนำให้เอายาเอานั่นเอานี่มาทาเบตาดีนนะคะแต่มันก็ไม่หายนะคะรอบๆแผลก็ยังแดงช้ำนะคะมารู้มันก็คืออักเสบแล้วนะคะ ใครจะชวนมาเล่นละครก็ก็ได้นะคะรับอยู่แต่คนก็คิดว่าไม่รับนะคะหยิ่งรวยกูจนค่ะนะคะวันนี้นะคะเจอบิลค่าไฟนะคะหัวกูฟาดพื้นนะคะดีแม่บ้านประคองทันนะคะเราได้ทำงานที่มีความสุขจะได้จะให้ไปทำงานบัญชีก็ได้นะคะแต่ชีวิตมันทุกข์ทนไหมนะคะอืมนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มีคนเอามาเปรียบเทียบในโลกออนไลน์กันเยอะนะว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ตุ๊กแกก็อ่ะแกก็เป็นหน่วยอ่ะกปปสใช่ไหม สมัยยุคนั้นนะคะแกก็อยู่กปปส แล้วก็มียุคหนึ่งก่อนหน้าที่จะไปเป็นกปปสที่ไปขับไล่อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมแกก็เป็นพิธีกรชื่อดังสมัยก่อนแกทำรายการจุกบอกเกมคู่กับพี่ไก่ ไม่ใช่ไก่วรายุทธนะคะอ่าไก่สมาพลนะคะสมัยนั้นดังมากรายการนี้ดังมากนะคะแล้วตอนหลังนี้ก็มันก็มีข่าวแกว่าแกเรื่องเยอะเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่สัมภาษณ์แกแกก็ไม่ได้เรื่องเยอะนะแกก็ตอบทุกเรื่องนะพี่เต๋าก็สัมภาษณ์พี่ตุ๊กญาณีนะแกก็น่ารักนะแกก็ไม่ได้เรื่องเยอะอะไรเลยแกก็ตอบทุกเรื่องนะคะ แล้วก็ตอนหลังก็ มีปัญหาชีวิตเข้ามาเยอะแล้วก็ขอข้ามแล้วกันว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะก็เข้ามาเยอะแยะมากมายจนแกก็เฟดหายไปจากวงการบันเทิงนะคะสมัยก่อนแกก็จะเล่นละครของพี่ไก่วรายุทธเยอะแกก็จะผูกพันกับคนชื่อไก่เยอะนะคะดังก็ดังกับพี่ไก่สมาพลละครมีเล่นเยอะแยะก็ของพี่ไก่วรายุทธแต่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนนะเคยเห็นไดอารี่ตุ๊ซี่ก็เคยเชิญแกมาเล่นนะ มีมีมีเป็น อี พี หนึ่งนะคะแกเล่นไดอารี่ตุ๊ซี่ อี พี หนึ่งด้วยและอาจจะมีโผล่กันมาบ้างหลายหลากหลากหลายแต่งานไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนไงนะคะรู้สึกว่าแกจะมีลูกชายคนหนึ่งเนาะอืมลูกชายคนหนึ่งนะคะสำหรับพี่ตุ๊กญาณีจงวิสุทธ์นะคะเออนะคะก็เนี่ยแหละค่ะภาพปัจจุบันนะคะนะ มากันต่อเลยนะคะดิฉันก็ตั้งคำถามเมื่อวานนั่งดูกับนักข่าวในในในห้องข่าวของทีวีพูกันนะคะสำหรับเพลิงไหม้นะคะโกดังบ้านพักนะคะของหมอลำชื่อดังนะคะเสียงอีสานนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะอุปกรณ์เก็บนะคะโรงเก็บอุปกรณ์โรงรถนะคะบ้านพักของเสียงอีสานที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีโดยเป็นเจ้าของหมอลำชื่อดังอย่างคุณแม่นกน้อยนะคะคุณแม่นกน้อยอุไรพร งานนี้เกิดความเสียหายหนักเพราะเพลิงไหม้โหมกระหน่ำนะคะซึ่งทางด้านผู้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งก็ชื่อว่านพเสียงอีสานได้ออกมาไลฟ์สดเหตุการณ์แต่งงกับนพเสียงอีสานนะลันนะอันนี้ไม่ได้ว่านะนักข่าวพูดกันหมดนะทำไมไม่โทรหาดับเพลิง ทำไมไม่โทรหาดับเพลิงแต่กลับไปนั่งไลฟ์สดพี่เต๋างงทุกคนงงนะทุกคนสงสัยนะว่าทำไมไม่โทรหาดับเพลิงแต่ตั้งกล้องไลฟ์สดเรียบร้อยแต่บอกให้คนนู้นคนนี้โทรหาดับเพลิงพี่ว่าก่อนที่ตัวเองจะตั้งกล้องไลฟ์สดโทรหาดับเพลิงก่อนไหมลัน เพราะว่านักข่าวเขาถามกันมาเยอะหลายคนเขาก็สงสัยว่าทำไมไม่โทรหาดับเพลิงก่อนก่อนจะตั้งกล้องไลฟ์สดนะคะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่โทรหาดับเพลิงนะคะโดยจะได้เห็นว่าไฟเนี่ยลุกขึ้นนะคะอย่างหนักพร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่าคนที่อยู่ไกลไกลเหรอ คนที่อยู่ไกลเหรอ คนที่อยู่ใกล้ ขอความช่วยเหลือโทรหาดับเพลิงก่อนไหมก่อนตั้งกล้องไลฟ์สดนะลูกประสานรถดับเพลิง โทรหาดับเพลิงค่ะก่อนจะไลฟ์สดโทรหาดับเพลิงก่อนลูกนะคะ มาช่วยเหลือด่วนนะคะตอนนี้โกดังเก็บนะคะ ชุดของบ้านพักเสียงอีสานถูกไฟไหม้คือตั้งกล้องเรียบร้อยนั่งตั้งกล้องประดิษฐ์คือตั้งเรียบร้อยเลยแล้วก็บอกโทรหาดับเพลิงหน่อยโทรหาดับเพลิงก่อนตั้งกล้องโทรหาดับเพลิงก่อนค่ะ นะคะเออนะคะดิฉันก็งงนักข่าวก็จะงงแม่ทำไมเขาไม่โทรหาดับเพลิงทุกคนก็บอกว่าทำไมเขาไม่โทรหาดับเพลิงแต่เขามาตั้งกล้องไลฟ์สดนะคะ ส่วนทางด้านผู้บริหารวงนะคะอย่างน้องเอ็มนะคะธีรวัฒน์นะคะก็ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เช่นกันว่าเปิดคำว่าซิว่าวนะคะอุปกรณ์คอยนะคะโดยมีแฟนเพลงเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ วงเสียงอีสานของแม่นกน้อยนี่อยู่มาอย่างยาวนานนะคะเป็นวงที่มีประวัตินะคะแล้วก็เป็นวงระดับตำนานของภาคอีสานสมัยก่อนนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่างานนี้นะคะล้นปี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 กันเลยทีเดียวนะคะแต่ตอนหลังเนี่ยคะโดยโดนกระแสเด็กรุ่นใหม่นะลันเนาะหลายๆวงนะคะนอกจากเสียงอีสานแล้วมันก็ยังมีหมอลำอีกโอ้โหขึ้นมาเป็นสิบสิบวงแล้วแต่ละวงนี่ก็ดังๆดังนั้นมีตัวขายกันดังนั้นมันก็เลยทำให้วงเสียงอีสานเนี่ยกระแสก็ค่อนข้างที่จะเบาบางลงไปก็จึงยังไม่ popular เหมือนสมัยก่อนนะคะแล้วบวกกับอีกอย่างหนึ่งคุณแม่นกน้อยก็ภาระเยอะใช่ไหมลัน คุณแม่มีภาระเยอะแล้วก็คุณพ่อก็เพิ่งเสียไปคุณพ่อคือสามีของคุณแม่นะคะเพิ่งเสียไปนะคะจริงๆวงนี้เป็นวงระดับตำนานของภาคอีสานเลยนะคะตั้งแต่สมัยพี่เต๋ายังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอะลัน วงนี้อยู่มานานมากอะเธอคิดดูสิอยู่มานานแสนนานอะนะคะแต่แม่นกน้อยแกก็น่าสงสารนะเวลาแกร้องร้องพงร้องเพลงแกก็สู้ตายนะเออแกสู้ตายนะคะสปอนซ่งสปอนเซอร์เวลาซื้อโฆษณากับแม่ก็ซื้อซื้อฉ่ำนะซื้อกันเป็นปีๆเลยนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะถึงแม้ว่าจะตั้งกล้องไลฟ์สดอย่างเดียวแต่ก็ไม่เรียกเรียกดับเพลิงมาสักทีนึงพี่เต๋าก็ยืนงงทำไมไม่เรียกดับเพลิงวะตั้งกล้องทำไมวะเออนะคะก็ไม่เป็นไรก็ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้วงด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นวงระดับตำนานแล้วก็เป็นวงดนตรีพื้นบ้านที่ชาวอีสานเขารักกันทั้งทั้งภาคเลยทีเดียวแล้วก็ทั้งประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวงเสียงอีสานของแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะฝากไปด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะใครที่เป็นเบาหวานความดันโรครูมาตอยด์ตัวนี้เป็นเสริมอาหารนะคะ ทานได้ทานได้ดีด้วยนะคะมีเคอร์ซิตินและก็พลูคาวนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณลึกถึงขั้นเซลล์เลยทีเดียวนะคุณผู้ชมให้กลับมาแข็งแรงนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง สี่พันห้าร้อย บาทสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ